ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของพิกัดกีฬาในข่าวเช้าครับอยู่กับผมภาคทศภาเรืองไพศาลครับกลับมาโชว์ฟอร์มแกร่งได้อีกหนึ่งครั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะเฟเยนูร์ดไปขาดลอย สี่ศูนย์ มีลุ้นในการเข้ารอบยูฟ่ายูโรปาลีกครับ เมื่อคืนนี้กับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า กลุ่ม เอ ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังในสถานการณ์ยากลำบากมีแค่ หก แต้มจาก สี่ นัดรั้งอันดับ สาม ต้องการ สาม แต้มอย่างเดียวเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดที่มี เจ็ด แต้มอยู่อันดับ สอง และเกมนี้ครับก็เอาชนะทีมเยือนจากลีดัสไปขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ครับครึ่งแรกได้ประตูจากเวลูนี่นาที สามสิบห้า ก่อนจะมารัวเพิ่มอีก สาม ลูกในครึ่งหลังจากควนมาต้านาที เจ็ดสิบ แบรดโจนทำเข้าประตูตัวเองนาที เจ็ดสิบห้า และเจสซี่ลินการ์ดยิงปิดท้ายนาที เก้าสิบ ตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดมี เก้า แต้มแซงเฟเยนูร์ดขึ้นมาอยู่อันดับ สอง ของกลุ่มกลับมามีลุ้นเข้ารอบอีกหนึ่งครั้งนะครับและนัดหน้าจะบุกไปเยือนซอย่าทีมจากลีกยูเครนอันดับสุดท้ายของกลุ่มก็เป็นนัดสุดท้ายในการมีชะตาชีวิตอยู่ในกำมือของตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะครับผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ครับแข่งกันหลายคู่มากๆครับเฟเนบาเช่ชนะซอย่า สองศูนย์ สนิทชนะมัคคาบีเทลอาวีฟ สองศูนย์ ชาวเก้ชนะนีส สองศูนย์ ชัคตาร์โดเนตครับเอาชนะคอนยาสปอร์ สี่ศูนย์ สปาร์ตาปรากชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ซูริกเสมอบียาเรอัล หนึ่งหนึ่ง อาแจกชนะพานาธิไนกอส สองศูนย์ ฟิออริน่าแพ้ พี เอ โอ เค สองสาม ฮาโปเอลเบียเชวาชนะอินเตอร์มิลาน สามสอง อินเตอร์ตกรอบแน่นอนแล้วครับโรม่าชนะวิกตอเรียพิลเซน สี่หนึ่ง แอตเลติกบิลเบาชนะซาสซูโล สามสอง